ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง ผลของการข่มใจ และผลของการ ปล่อยใจหรือวางใจ อย่างนี้ ก็ต้องพูดกันในเรื่อง การเรียนรู้ การรักษาศีล การเจริญพิจารณาธรรม ต่างๆที่ต้องนำมาให้พวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ได้มีโอกาสน้อม ในทางหนึ่งให้เราไปเรียนรู้กัน ในพระธรรมคำสอน ใน ประวัติศาสตร์ที่เราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ ต่างๆได้มอบหมายแนวทางให้พวกเรานั้น มีการเรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิตประจำวันกัน ในโลกเป็นจริง เราทั้งหลายต้องยอมรับกันในเรื่อง การดำรงชีพการใช้ชีวิต ไปตามกระแสโลก โลกนั้นมีการพัฒนาปัจจัยภายนอก สิ่งที่เราได้เห็นกันก็ในเรื่องเหตุของปัจจัยสี่ต่างๆก็มีการ พัฒนาการให้เกิดความปราณีต และก็สู่ความนิยม แต่ด้วยความเป็นจริงพวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ เราก็จะบริโภคปัจจัยสี่กันตามเหตุตามสมควร และก็ดำรงซึ่งการพิจารณาต่างๆ ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งจึงต้องมีการ ควบคุมบังคับบัญชาให้แนวทางของการใช้ชีวิต พวกเราประกอบไปด้วยการควบคุมใจ ควบคุมวาจาควบคุมทางกายซึ่งมีการกระทำกัน ต้องเท้าความ การที่เราควบคุมบังคับหรือข่มใจนั้น เป็นเรื่องที่ต้องทำความรู้จักเป็นเบื้องต้นเสียก่อนว่ามนุษย์เรา ก็จะมีสองอย่างด้วยกันที่เราจะต้องมีการ สัมผัสตามความเป็นจริงก็เป็นเรื่องความนึกคิด และเป็นเรื่องทางกายซึ่งใช้ชีวิตกัน ตามปกติในหน้าที่ของเรา แต่สิ่งสำคัญนั้นเราก็พอทราบในการที่เรามีการควบคุมทางใจนั้น ความจริงสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องน้อม ให้รู้จักสิ่งที่เป็นกายสิ่งที่เป็นใจของเรา เพื่อเราจะได้มีการควบคุมจิตใจของเรา ให้อยู่ในแนวทางของสัมมาทิฏฐิกัน ซึ่งพวกเรานั้นในอาศัยในภูมิประเทศไทยก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน เป็นทายาทสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ก็ประกอบไปด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ที่เราต้องเทิดทูนต้องระลึกเอาไว้ในใจเพื่อเราจะได้มีการควบคุม พฤติกรรมของเรา ซึ่งประกอบไปด้วย ใจที่เกิดปรุงแต่งต่างๆ การที่เราปรุงแต่งแล้วทำอย่างไรเราจะไม่ให้หลุดไปสู่ทางวาจาของเรา แล้วก็ไปสู่ทางกายซึ่งมีการกระทำให้เกิดผลสำเร็จ เหตุจากที่ใจของเราเกิดขึ้น จึงสำคัญอย่างยิ่งจึงจะต้องเรียบเรียงหนทางของการสร้างคุณงามความดี ในเส้นทางสัมมาทิฏฐินั้น ก็จะมีเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา และสิ่งที่เราต้องหยิบทีละเนื้อสู่การควบคุมนั้นเพื่อสู่เป้าหมายแห่งมีปัญญากัน มีปัญญาในกระแสชีวิตโลกก็เป็นเรื่อง อวิชาการใช้ชีวิตเพื่อหาปัจจัยสี่มาดำรงชีพ เพื่อจะให้เกิดสภาพคล่องสภาพความเป็นประโยชน์ อันยิ่งใหญ่ต่อตนและต่อสังคมต่างๆ จากเหตุการณ์ต่างๆซึ่งเราได้มีโอกาสเรียนรู้กัน นะการที่มีปัญญามีสองทาง ปัญญาในกระแสโลก เราก็จะน้อม สู่การกระทำไม่ให้เบียดเบียนตนเองแล้วก็เบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนสังคมนั้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรักษาศีล การที่จะต้องรักษาศีลเราก็จะต้องมีความเข้าใจอย่างยิ่งในเรื่อง กายและใจของเรา เหตุที่ใจนั้นเป็นต้นเหตุใหญ่ที่สามารถทำลายล้าง ทั้งตัวเองทั้งสังคมรอบข้างของเราได้ เพราะใจนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาให้ร่างกายนั้นเป็นผู้ที่กระทำและปฏิบัติตามคำสั่งที่จิตใจของเรา เกิดขึ้น จึงสำคัญอย่างยิ่งจึงต้องน้อมไปสู่สิ่งที่ปรากฏ ในพระธรรมคำสอนเรื่องอริยสัจสี่ เหตุจากอริยสัจสี่นั้นเราก็ต้องน้อมทำอย่างไรทุกข์ใจของเราจะดับลง ทีนี้เราก็ค้นคว้าตามเหตุผลตามกาลเวลาแนวทาง จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มการให้การควบคุม แล้วสู่การมีปัญญาดับทุกข์มีปัญญาพัฒนาชีวิต ให้อยู่กับสังคมต่างๆด้วยความพอดีแล้วก็ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จึงเกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ผู้พูดเองนั้นก็ได้มีโอกาสไปพบปะเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์ ซึ่งมีหน้าที่ นะปลดทุกข์ออกจากใจเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราได้รับรู้และก็มีเหตุมีผลในการเห็นคุณเห็นประโยชน์ จากการที่เรานั้นควบคุม กายวาจาของเรา สิ่งที่เกิดที่ใจนั้นเราไม่สามารถจะควบคุมไม่ให้เกิดได้ เพราะจิตใจของเรานั้นเกิดขึ้นตามกำลังตามการสั่งสมไว้ ก็จะเป็นเรื่องปรารถนาความพอใจและถูกใจเป็นหลัก แต่สิ่งที่เรามีความปรารถนาในใจของเราเพื่อให้เกิดความถูกใจ เป็นหลักนั้นก็ทำให้เกิดความริษยากันบ้าง ความโกรธกันบ้าง ความอยากมีอยากเป็นแล้วก็เกิดการแข่งแย่งแข่งขันกัน ก็เป็นเหตุอย่างยิ่งจะต้องเท้าไปสู่การควบคุม กายวาจาใจของเรา เหตุจากการข่มใจหรือการควบคุมใจนั้น จึงต้องระลึกเรื่องบาปบุญคุณโทษอยู่สม่ำเสมอ และต้อง สู่การพิจารณาว่าทำไมมนุษย์เราไม่เท่าเทียมกัน บางท่านเกิดมาก็พิกลพิการ หน้าตาหูจมูกลิ้นกายบกพร่อง เหล่านี้ก็ต้องน้อมเหตุ ว่าเป็นอย่างนั้น ต้องอ้างสิ่งที่มาประโลมใจของเรา ว่าสิ่งเหล่านั้นย่อมเหตุเกิดจากการกระทำ ต่างๆซึ่งสั่งสมไว้แล้วก็มีโอกาส ที่จะนำมาสู่การชดใช้ชำระ กรรมวิบากต่างๆเหล่านั้น ก็จึงได้มีร่างกายไม่สมบูรณ์ อันนั้นเหตุหนึ่งที่เราต้องหยิบยกขึ้นมาในเรื่อง ภาพปรากฏสิ่งที่เราได้เห็นกันได้ยินกัน แล้วก็เป็นความจริง สิ่งเหล่านี้เราก็เท้าฟาร์มต่อว่าเหตุที่เราได้มีโอกาสได้เกิดกันมา เป็นมนุษย์ใช้ชีวิตประจำวันกัน สิ่งเหล่านี้ประกอบไปด้วย หาเหตุผลว่าทำไมต้องเกิด มาเป็นมนุษย์มาร่วมทุกข์ร่วมสุขมาแก้ปัญหาชีวิต จากการเสพปัจจัยสี่กัน พวกเราทั้งหลายที่น้อม การพัฒนาใจ ก็มีการปฏิบัติกันมากมาย หลายแนวทาง ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งความเป็นที่พึ่งตน และสามารถ เข้าใจเรื่องพระธรรมคำสอนกันได้ พระธรรมคำสอนมีความละเอียดปราณีตยิ่งใหญ่ทีเดียว ที่พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เรียนรู้ สิ่งเหล่านี้เราจะทำตัวของเรากลางๆไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ไม่ทำตัวเป็นผู้ที่มีทรงด้วยความรู้ และขาดเหตุขาดผลในการที่จะพูดจากัน การที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมาสู่การแลกเปลี่ยนพูดจากันนั้น เราก็ระลึกแวบหนึ่งขึ้นมาในใจ ว่าทำไม ครูบาอาจารย์ท่านพูดคำว่ากรรมฐานสี่สิบ ความจริงก็คือหลากหลายแนวทางของการพัฒนาใจ เหตุจากการพัฒนาใจเบื้องต้น ที่เราเรียกกันว่าข่มใจ ไม่ให้ไหลไปสู่กระแสแห่งความเบียดเบียนกัน เหล่านี้การข่มใจก็หมายถึงไม่มีสติ นะควบคุมจิตใจไม่ให้เกิดการประทุษร้ายด้วยวาจาและด้วยกายของเราเป็นผู้กระทำให้เกิดผลสำเร็จต่างๆเหตุจากการรักษาศีลถ้าจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีการกระทำ ด้วยเจตนาในใจ แล้วสู่การกระทำให้เกิดผลสำเร็จทางกายและทางวาจา ผลจากการที่เหตุจากใจ การที่เราได้ควบคุมวาจานั้น ก็เป็นประโยชน์ทำให้เราสามารถประคับประคองชีวิตของเรา ไม่ให้สู่การประทุษร้ายกันด้วยวาจา นะมีการปรุงแต่งมีการคาดหวัง มีการสะใจต่างๆเหล่านี้ เหตุต่างๆเหล่านี้ก็ด้วยเหตุของการมีสติการควบคุมไม่ให้เกิดการเบียดเบียนแล้ว ก็ทำให้เรานั้นมีความเข้าใจเรื่องชีวิตทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์กับเรา เราจึงมีการเขาเรียกควบคุมและก็ให้อภัยในใจของเรา ไปพลางๆเสียก่อน การที่เราใช้พระธรรม นะมาควบคุมนั้น หมายถึงเราจะเติมไปด้วยสติให้เกิดขึ้นไปด้วย แล้วเราก็มีความเพียรนะต่างๆนานารูปลักษณ์ต่างๆในกรรมฐานสี่สิบ แนวทาง แต่สำคัญอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้น้อมสู่ทั้งการพิจารณาก็ดี น้อมสู่เหตุของประโยชน์ที่เกิดจากการควบคุมหรือข่มใจก็ดี ก็ทำให้เรา หลุดรอดปลอดภัยไม่ให้เกิดผลสำเร็จจากการประทุษร้ายซึ่งกันและกัน จึงเรียกว่าการรักษาศีลนั้นเกิดขึ้นสมบูรณ์ได้ ทั้งๆที่เหตุที่เกิดที่ใจนั้นเกิดขึ้นจริงแต่เราสามารถควบคุม ไม่ให้สู่การใช้ทางกายวาจา จึงเป็นผลทำให้ นะการพัฒนาการยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น และทำให้เจริญขึ้น เพราะเหตุว่าเรามีฐานอันดีก็คือรักษาศีลควบคุมนั้นเกิดขึ้นกับเรา นะจากนั้นเนี่ย เราก็เรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆเหตุจากคุณที่เราได้มีการควบคุมไว้จะละชั่วสร้างกรรมที่ดี มีการรักษาศีลมีสมาธิตั้งมั่นที่จะเป็นคนดีกัน คนดีนั้นตกน้ำก็ไม่ไหลนะตกไฟก็ไม่ไหม้ ด้วยเหตุเหล่านี้เป็นตำนานมาตักเตือนตัวเราเสมอว่าชีวิตของเรา ก็ไม่เที่ยงตามพระธรรมคำสอน ซึ่งเราก็น้อมดูกันทุกรูปทุกนาม ว่าร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลง นะผันผวนไปเรื่อยๆส่วนจิตใจนะมีการระลึกควบคุมเบื้องต้นก็มีความเปลี่ยนแปลงยิ่งขึ้น สิ่งที่ต้องนำมาพูดจาในเรื่องประโยชน์จากการควบคุมนั้น ก็ทำให้เรามีการเรียนรู้เรื่อง สติปัญญา สติปัญญานั้นจากการระลึกจากการระวังจากการควบคุมหรือข่มใจ ก็เป็นผลทำให้เรานั้นมีสติยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้หมายถึงเราคาดหวังมาก่อน ว่าการได้ควบคุมนั้นจะเป็นผลทำให้เรามีสติรู้จักตัวเรายิ่งยิ่งขึ้น รู้จักตัวเราก็จึงเป็นผลทำให้เรานั้น มีการพิจารณา มีการติดตามความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทางใจของเรา จึงได้มีความเข้าใจว่าจิตใจของเราเหตุจากเกิดขึ้นเพราะเรายึดมั่นถือมั่น ในตัวเราในร่างกาย ในจิตในใจของเรา เรานั้นเปรียบเสมือนเข้าข้างตัวเอง ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ฉลาดเป็นผู้ที่มีปัญญา แต่ความเป็นจริงเราขาดการเข้าถึงกระแสแห่งการ ปล่อยใจหรือวางใจ เราอยู่ในกระแสการควบคุมแต่เราก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปสู่การเห็นจิตใจของเรา นะปล่อยไปหรือวางใจ เหล่านี้ครับทำให้เราได้เห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของการกระทำ ว่าเมื่อเราควบคุมใจได้ไม่สู่การกระทำวาจาผิดพลาดบกพร่อง ไม่สู่ทางกายที่ละเมิดในศีลในวัฒนธรรมประเพณี ก็ทำให้เกิดการพัฒนาการตามรู้จักอาการเป็นทุกข์ของใจ เมื่อใจของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนไปสู่การปรุงแต่งนั้น จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในใจของเราเบาบางลดลง ถ้าใจของเราลดละเบาบางลงนั้นก็แสดงว่า จิตของเราหรือใจของเรายอมรับกับความเป็นจริงของเราซึ่งมีการใช้ชีวิตตามปกติได้ ความโกรธก็เบาบางลง ความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นก็อยู่ในเส้นทางของสัมมาทิฏฐิ เหตุจากสัมมาทิฏฐินั้น ความโกรธความโลภความหลงนั้นก็อยู่ในขอบเขตของ การไม่เบียดเบียนตนและคนรอบข้างและสังคมต่างๆนั่นหมายถึงเราจะเดินไปสู่สัมมาทิฏฐิ เราก็จะเห็นจิตใจของเรานั้นเป็นทุกข์ ก็คือการเกิดขึ้นจากแรงกระทบต่างๆที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกาย เข้าไปหาจิตใจของเราเกิดสภาพการยึดมั่นถือมั่น ถ้าใจของเราเกิดสภาพการยึดมั่นถือมั่น การที่จะเห็นอาการโกรธอาการโลภอาการหลงในใจ ก็ยังเกิดขึ้นยังเป็นไปยังมีการเกิดขึ้นยังมีการตั้งอยู่ ยังมีการดับไป ต้องขออนุญาตหยิบสิ่งที่เป็น วาระของการเข้าในกระแสจิตและใจของเรา เมื่อเราเห็นจิตเห็นใจของเราความจริงตัวเห็นนั้นก็เป็นเรื่องสติเห็น ไม่ใช่หมายถึงเราใช้ความนึกคิดเข้าไปเห็น เมื่อสติเห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว เบาบางลงเราก็จะเห็น จิตใจของเราเริ่มปล่อยเริ่มวางเริ่มเป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งเราแทบจะไม่ต้องควบคุมบังคับบัญชา ด้วยเหตุธรรมชาติอย่างนี้ เมื่อเราเห็นสัจธรรมความเป็นจริง ก็ทำให้เรา เรียนรู้เรื่องใจไม่ปรุงแต่ง เหตุจากใจไม่ปรุงแต่งเรียกว่าปล่อยใจให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติของการเกิดขึ้น โดยธรรมชาติเช่นกัน แต่ถ้าหากว่าเรานะไม่ น้อมสู่การพิจารณาเหตุดังกล่าว เราก็จะไม่เข้าใจว่าเหตุที่เราประพฤติปฏิบัติพัฒนาเอาจริงเอาจัง นะมุ่งมั่นดังกล่าวนั้น จะเห็นความเปลี่ยนยิ่งขึ้นในใจของเรา จนเห็นว่าการที่เรา จะหมดวาระของการเกิดนั้น ต้องเห็นจิตใจของเรา ไม่กระโดดไม่ปรุงแต่งไม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หมดการเกิดเมื่อหมดการเกิดอย่างนี้เขาเรียกว่าปล่อยใจให้เกิดตามความเป็นจริงนั่นเอง เมื่อใจของเรามีสภาวะ นะเกิดตามความเป็นจริงนั้นก็จะเห็นว่าเบาบางอ่อนตัวในที่สุด ก็ไม่มีการเกิดขึ้นในใจ นี่คือประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการเริ่มต้นจากการควบคุมข่มจิตข่มใจตัวเอง ข่มวาจาข่มการกระทำนั้นเป็นผลทำให้ เราผู้ฝึกผู้อบรมตัวเอง ก็มีกระแสการเรียนรู้ตัวเองเป็นทางหนึ่งทำให้เรา ได้เข้าใจสัจธรรมในใจของเรา ใจของเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่สามารถ นะทำร้ายตนและคนอื่นได้ สามารถนะ ปรุงแต่งก็ได้มากทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราสามารถน้อมเหตุจากการควบคุมหรือข่มจิตใจ เป็นเบื้องต้นไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงในใจเราก็จะเห็นสืบเนื่องต่อเนื่อง เป็นธรรมชาติเป็นความ โดยอัตโนมัติเหมือนกัน ไม่ต้องไปมีการจ้อง จ้องดูจ้องรู้จ้องติดตามด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่เกิดตัวสติสัมปชัญญะก็จะสามารถทำให้ เห็นธรรมะตามความเป็นจริงในตัวตนของเรา โดยที่เราไม่ต้องมีการควบคุมบังคับบัญชาด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้ จะเห็นว่าเราจะเริ่มมีความสุขมากขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจพระธรรมคำสอนมากขึ้น และเห็นพระธรรมคำสอน ความสงสัยก็หมดไป เนื่องจากเราประจักษ์เราพิสูจน์ได้จากการที่เรียนรู้เบื้องต้นการข่มจิตข่มใจ ข่มทั้งวาจาข่มทั้งการกระทำทางกาย ต้องขอกราบขอบคุณอย่างยิ่ง ซึ่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านอนุเคราะห์เกื้อกูล ทำให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายนั้น มีความเข้าใจ ตามๆกันมา จนทำให้เราได้เห็นว่าอย่างไรก็ตามพระรัตนตรัย ยังไม่ขาดผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างแน่นอน ด้วยเหตุพระธรรมคำสอนเมื่อเรามีการกระทำ ผลสำเร็จทางใจก็จะเกิดขึ้นเช่นกัน ความเพียรต่างๆเป็นจุดเริ่มต้น ความเพียรก็จะทำให้เรา นะมีความคล่องตัว มีทั้งประโยชน์เกิดขึ้น แต่การที่เราไม่ได้ใช้ชีวิต ไปวันๆไปตามลำพังเดียวดาย แต่จะมีสังคมต่างๆให้ความสำคัญ ให้การเรียนรู้ตามไปด้วย ประโยชน์จึงเกิดทั้งประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน นี่คือการเรียนรู้ นะเมื่อเรามีสติเราจะเห็นกายเห็นใจ เห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากแรงกระทบกระทั่ง ทางตาหูจมูกลิ้นกาย โดยที่เราไม่ต้องจ้องดูด้วยซ้ำไป เหตุจากการที่เราเรียนรู้จากการควบคุมหรือข่มใจเบื้องต้น เป็นเหตุผลทำให้เรา มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใส ในกระแสสัจธรรมซึ่งเราสามารถ นะเข้าถึงกระแสต่างๆกัน พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสใช้ชีวิต ตามโลกที่มีความเจริญนั้น เราจะเห็นความเสื่อมของกำลังใจ พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ยุคใหม่ๆ การที่เรา ยึดเหตุผลทางยุคใหม่ทำให้เราไม่เข้าใจสัจธรรมของชีวิต บางทีเราก็เห็นกัน นะลูกๆก็จับจ้วงคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพ ปรุงแต่งด้วยกายวาจา จริงๆเหล่านี้เป็นวิบากกรรมอันยิ่งใหญ่ เป็นผลทำให้ ผู้กระทำนั้น บกพร่องผิดพลาดกลายเป็นผู้เสียสละชีวิต เสียสละกำลังใจ ซึ่งจะมีการพัฒนาชีวิต ให้มีความสุขและความเจริญ ในภายภาคหน้าหายไป เนื่องจากกรรมต่างๆซึ่งเป็นผู้กระทำนั้นย่อมได้รับผลของธรรม สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังอย่างมาก ก็ต้องบิดามารดา หรือปู่ย่าตายาย เหตุต้องระวังนั้น ก็เป็นสิ่งที่รบกวนทำให้เรา ไม่เข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมการดับทุกข์ มีแต่เรื่องความนึกคิดมีแต่เรื่องสัญญา ความทรงจำต่างๆเหล่านี้แหละครับจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องนำมาพูดจาเพื่อจะบอกลูกหลานของเรา ให้มีการฝึกการอบรมการควบคุมใจควบคุมวาจาควบคุม การกระทำทางกายของเรา เหล่านี้เป็นผู้ที่สั่งสมไปด้วยบุญกุศลและบุญบารมี ทำให้เราได้มีโอกาสพัฒนาการเข้าถึง การดับทุกข์ทางใจเกิดขึ้นเมื่อเหล่านั้น มีครบถ้วน โดยธรรมชาติไม่ต้องมีการระลึกควบคุมอีกต่อไป นี่คือประโยชน์อย่างยิ่งของการควบคุมหรือข่ม นะความรู้สึกต่างๆซึ่งเราใช้ชีวิตการธรรมชาติ การประจักษ์แจ้งก็ดีหรือกระแสต่างๆของการดับทุกข์ก็ดี เราจะเห็นว่าโลกยุคใหม่เป็นกระแสเดียวกันสามารถตรวจสอบ นะภายนอกด้วย นะด้วยกันทั่วถึงกัน นะก็เหตุผลต่างๆประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อการควบคุมใจควบคุมวาจาควบคุมกายนั้น เราก็ได้เล่าสู่กันมาพอสมควร เป็นแนวสังเขปไว้ไว้โอกาสภายภาคหน้าเราก็จะมาพูดจากันใหม่ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ